วันสุดท้ายของการอบรมกันใน ครั้งนี้ 8 วัน นะ ก็ ให้เราตั้งใจ อีก1วัน อาจจะเข้าใจชัดแจ้งในธรรมะก็ได้ ซึ่งเราก็อยู่บ้าน ที่ไม่อยู่บ้านก็อยู่บ้านเราก็สบายทุกอย่าง ไม่อยู่วัดก็มาบำเพ็ญปฏิบัติ นะฝึกฝนอบรมจิต แล้วเราอยู่บ้านก็จะนอนสบายก็ได้ ก็ยังมาเข้าคอร์สอบรม เรียนรู้ นะเพิ่ม ความรู้เพิ่มปัญญา เพราะเราต้องเตรียมตัวเตรียมสติของเราไว้เหมือนกัน เมื่อเกิดมีอะไรเข้ามา เราจะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยความมีสติ เพราะอยู่ในโลกนี้มันก็ ทั้งที่เราสร้างมนุษย์สร้างขึ้นมาและธรรมชาติ ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุ ตามปัจจัยเหมือนกัน เสื่อมสิ้นไปได้ สร้างอาคารสูงๆอะไรต่างๆนี่ มันก็เสื่อมไปทุก ขณะนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่เห็นที่แล้วก็มันตอนที่มันพังทลายลงมา ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆหรือตามอายุไข <coughs> ของวัตถุที่สร้างมานั้นก็มีอายุไขอยู่ เป็นอย่างนั้น เราก็ต้อง ศึกษาให้เกิด ปัญญานะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนัมสสามิ อิโตปรังสักกะ จังธโมโสตโพติ นั่งสมาธินะให้นั่งสมาธิ นั่งกรรมฐานฟังธรรมะนะ ทั้งที่เรา เข้าใจ ในภาษาไทยหรือเราไม่เข้าใจก็ตาม <coughs> ให้เราทำจิตสงบสมาธิอันนี้สำคัญ เป็นพื้นฐาน จิตเราเป็นพื้นฐาน ที่สงบ สามารถพิจารณาตาม ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะเห็นแจ้งรู้จริงขึ้นมาก็ได้
So may you all sit in meditation now and bring up your meditation object while listening to the Dhamma as well. And whether you understand Thai or you don't, just try to bring your mind to a state of peace and to samadhi. And this is important. It forms a basis for our mind. And if our minds have this basis of peace, then we'll be able to contemplate following the Dhamma of the Buddha, and through that gain a knowing and a clear seeing.
ซึ่งธรรมะ ที่เรา จะศึกษากันจริงก็ความจริงตามธรรมชาติ ที่มีอยู่แล้ว <coughs> พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า พระองค์จะมา ตรัสรู้ก็ตาม และไม่มาตรัสรู้ก็ตาม ธรรมธาตุ ทั้งหลาย เป็นอยู่แล้วอย่างนี้ มีอยู่แล้วอย่างนี้ คือเมื่อมีเหตุมีปัจจัยจะมีอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารก็ย่อมมีสังขารเป็นปัจจัยก็ เกิดนามรูป เกิดผัสสะเกิดเวทนาเกิด สัญญาสังขารวิญญาณเกิดทุกข์เกิดอุปทานเนี่ย ก็มีธรรมชาติเขาอยู่อย่างเงี้ย นะ เป็นอยู่แล้ว ถ้า ผู้ที่เข้าใจได้เรียนรู้ก็จะได้รู้ตามพระพุทธเจ้าไปด้วย ครูบาอาจารย์ก็ยกตัวอย่างเหมือนกับว่าวิชาการทั้งหลาย ที่เรามีกันอยู่วิชาการแพทย์ วิศวกรรมอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราเรียน ตามหลักวิชานั้นเราก็จบมาก็มาเป็นหมอเป็นวิศวกร เป็นนักบัญชี แม้ว่า คนที่คิดค้นในวิชาการนี้เขาได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว แต่แนวทางปฏิบัติยังมีอยู่ เราก็สามารถเรียนแล้วก็มีความรู้ขึ้นมาได้ เมื่อเราเรียนรู้ในหลักการปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา เรามีความรู้จิตเราก็เป็นพุทธะได้ พุทธเจ้าพระพุทธเจ้ายังสอน พุทธะเกิดขึ้นประเทศไทยได้ไหม เราจะเข้าใจว่าพุทธะ เกิดที่ประเทศอินเดีย อันนั้นคือพระสัมมาสัมพุทธะ แล้วก็เกิดที่จิตของท่าน แม้ท่านตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ตามแต่ว่าตรัสรู้ในใจ ของท่าน ถ้าเราอยู่ที่ไหนในโลกนี้ เราเรียนรู้ความจริงขึ้นมาเราก็เป็นพุทธะได้แต่เราเรียกว่าสาวกพุทธะ พอได้ยินได้ฟัง คำสอนแล้วก็ถึงจะปฏิบัติตาม นี่แนวทางที่จะเกิดปัญญา แนวทางที่เราจะสำเร็จ ที่เราอยากจะรู้เราอยากถอดถอน ความเห็นผิด ที่มันฝังแน่นมันแก้ยากซะเหลือเกิน ว่าในตัวเราของเราเนี่ย <coughs> เราก็ จะต้องเพียรเหมือนกัน เราต้องเพียรเราต้องพยายาม ค้นคว้า หาเหตุหาผลเอาจิตใจฝักใฝ่ พิจารณาให้เกิดความรู้รอบรู้ขึ้นมาในกองสังขารนี้ได้ ว่าไม่ใช่เรา ซึ่งกิเลสนักปฏิบัติบางคนก็ชอบคิดชอบพิจารณา จะไปนั่งกรรมฐานให้นิ่งๆกำหนดรู้ลมหายใจเลย จิตมันฟุ้งซ่านเอาไม่อยู่ นะเพราะเราฝึกจิตของเรามาเป็นนักคิดนักค้นนักอ่าน นักคิดค้นคว้านักเขียน มานานแล้ว มาวิจัยนานแล้วในเรื่องสิ่งทั้งหลายในโลก พอวันหนึ่งเราจะมานั่งภาวนาให้มันนิ่ง จิตเขาก็ไม่นิ่งละเขาเคยคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการพิจารณา ให้จิตสงบนี้ก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งเหมือนกัน เช่นเราจะนั่งสมาธิก่อนจะดูลมหายใจนะเราแผ่เมตตาจิต น้อมระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าซะก่อนพระธรรมพระสงฆ์ แผ่เมตตาจิตให้ตัวเราเองสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นสุขพ้นจากทุกข์เถิดจะเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ไม่ซ้ำเติมใคร ก็นั่งกรรมฐาน เราจะเดินกรรมฐานยืนกรรมฐานก็ได้แหละแต่ว่าพูดกันมานั่งกรรมฐานเป็นหลัก ในอิริยาบถที่นั่ง บางคนก็ชอบเดินก็ไปเดินกรรมฐาน คิดพิจารณาไป ถึง เหตุปัจจัย ที่ว่าเป็นตัวเราของเรา เราก็พิจารณามันจริงไหม มันจะจริงหรือเปล่า ว่าเป็นตัวเราเป็นของของเรา ใช้การพิจารณา แล้วก็แยกร่างกายเนี่ยเป็นกอง กองดินกองน้ำกองไฟกองลมอย่างเงี้ย มาดูว่าไอ้สิ่งมันแข็งๆเนี่ย มันก็เป็นก้อน เราเรียกว่าดิน เรียกว่าน้ำที่มันเหลวก็เป็นน้ำ ความร้อนก็เป็นธาตุไฟในร่างกายก็เป็นธาตุลม ลมหายใจเข้าออกช่องว่างระหว่างอากาศ ระหว่างอวัยวะทั้งหลายก็มีลมอยู่ละ สิ่งเหล่านี้ธาตุนี้รวมกันเข้ามาประชุมก็แข็งแรง ถ้าสภาพภายนอกมันเปลี่ยนแปลงไปเช่นอากาศมันร้อนไปหนาวไป มันก็เปลี่ยนแปลงชื้นเกินไป ต่างๆเนี่ย ฝุ่นละอองในอากาศมากเกินไป สังขารมันก็เปลี่ยนแปลงไปรูปสังขารเนี่ย เราก็พิจารณาว่ามันก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงอย่างนี้ <coughs> มันเปลี่ยนแปลงไปทุกลมหายใจเข้าหายใจออกก็แหละ แต่ถ้ามันเปลี่ยนมากๆจนมันไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกก็เรียกว่าตาย ตรงนั้นเราก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงใช่ไหม อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เราไปเห็นตรงนั้น แต่ถ้าผู้มีปัญญาที่เห็นแค่ ปัจจุบันนี้มันก็เกิดดับอยู่แล้วลมหายใจเข้า เกิดขึ้นตั้งอยู่นิดนึงหายใจออกก็ดับไปแล้ว แสดงว่าสังขารที่เป็นรูปสังขารมนุษย์มันอยู่แค่นี้เอง มันไม่ได้มากเลยอายุมันยืนไม่ยืนเลย เพียงแต่ว่าอาศัยสืบต่อไป เห็นไหม การสืบต่อ มันจะบดบังไว้ สิ่งที่ทำให้เราไม่เห็นอนิจจังความไม่เที่ยง เพราะการสืบต่อของลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าอีกมันสืบต่อไหมเราก็เลยไม่เห็นเลยแต่ที่แท้ที่จริงแล้ว มันเสื่อมไปทุกลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าไปครั้งหนึ่งหายใจออกมา ลมหายใจของเรามันเหลือน้อยลงไปอีกแล้ว เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยใน1นาที1ชั่วโมง1วัน เราหายใจเข้าออกจำนวนเท่าไหร่ จำนวนลมหายใจมันก็น้อยลงไป ถ้าเอามาคิดเป็นชั่วโมงกับ24ชั่วโมงหรือว่า1วัน เราก็น้อยลงไปอีก1วันละ เราก็พิจารณาไป อย่างนี้ เมื่อพิจารณาไปบ่อยๆเข้าจิตสงบเข้ามามันก็รู้ขึ้นหรือเห็นขึ้นมา เรียกว่าเกิดญาณ ขึ้นมาเห็นความเกิดดับ ของสังขาร ชัดแจ้งว่าเป็นอนิจจังจริงๆเกิดญาณถ้าเกิดญาณแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ ความเพียรของเรามันจะดีขึ้นทันทีพอเห็นผล เราจะจิตเราเนี่ยมาฝักใฝ่พิจารณาหาเหตุผลให้เกิดปัญญาขึ้น ความฉันทะในการปฏิบัติ มันก็พร้อมพอมันเห็นคุณค่าจริงๆไม่ได้บังคับ ในการนั่งสมาธิเดินจงกรมเลย เพราะอะไรจิตสงบมีปิติหล่อเลี้ยงจิตใจ นี่ให้เราพิจารณา วัตถุสิ่งของภายนอกคือเหมือนกันนั่นแหละจะเป็นศาลาเป็นโบสถ์เป็นวิหาร ตึกรามบ้านช่องมันก็ประกอบไปด้วยธาตุนั่นแหละ มันรวมกันนะมันก็เสื่อมไปตามกาลตามเวลา ตามเหตุตามปัจจัยอยู่แล้วแต่ ถ้ามันมีอุปสรรค ลมพัดมันลงรุนแรง แผ่นดินไหวขึ้นมาหรือน้ำท่วมหรือไฟไหม้ มันก็จะทำลายวัตถุนั้นนะมันทำให้เสื่อมเร็วขึ้นมานะซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าเป็นภัย สิ่งทั้งหลายในโลกเนี่ยมันยังมีภัยอยู่ภัยตามธรรมชาติ ภัยสงครามภัยต่างๆมันมีภัยอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้น มันเป็นทรัพย์อริยเป็นทรัพย์ที่มันเครื่องปลื้มใจภายนอก แต่ทรัพย์ภายในคืออริยทรัพย์ อริยทรัพย์คือทานศีลภาวนาเนี่ยก็ไม่มีอะไรทำลายละ นะตอนนี้เรากำลังหาอริยทรัพย์กันอยู่ แต่อย่างไรก็ตามผู้ที่เขาเดือดร้อนมีปัญหาเราช่วยได้เราก็ช่วย นะเราไม่ได้นิ่งดูดายเพราะอะไรเรามีเมตตา กรุณาช่วยเหลือคนที่เขาทุกข์เขายากลำบากก็ช่วย คนที่เขาเดือดร้อน นะอันนี้ก็เป็นการเจริญเมตตาภาวนาอยู่แล้ว เมื่อมีเจริญเมตตาภาวนามีการพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์ภายนอกภายในแล้วก็น้อมมาชีวิตมันไม่แน่นอนเลยนะ บางคนน่ะเราจะตายที่ไหนเราจะไม่รู้เลยเนี่ย มันยากลำบากแล้วถ้าก็จะตายจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ บางคนก็เกิดแผ่นดินไหวก็วิ่งลงมาหัวใจก็จะวายแล้วก่อนนะ มันเหน็ดมันเหนื่อยมากก็เลยว่าความตกใจ ก็เลยเกิดความกลัวกลัวก็เลย รีบร้อนเกินไปอย่างนี้เป็นต้นมันไม่แน่นอนนะไหมเพราะฉะนั้นต้องมีสติทั้งนั้นแหละ ว่ามันก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะตายด้วยเหตุนี้ก็ได้หรือไม่ใช่เหตุนี้ก็ตายด้วยเหตุอื่นก็ได้ เราก็ไม่รู้ว่าโลกนี้มันมืด ผู้รู้แจ้งมีน้อย ขนาดพระโสดาบันไหม กุมารีน้อยเป็นพระโสดาบัน เข้าใจแล้วว่าชีวิตจะต้องตายนะ มารู้เป็นพระโสดาบันเลยนะ เดิน ไปส่งข้าวส่งน้ำให้กับบิดาซึ่งกำลังทอผ้าอยู่อะ บิดาก็กำลังง่วงไปแล้วตกใจพอเปิดประตูมา กุมารนีน้อยเดินเข้ามาเลยปล่อย เรียกว่าคันที่ทอผ้านะถูกหน้าพระหว่างคิ้วไปเลยเสียชีวิตเลย แต่เป็นพระโสดาบันแล้ว ท่านก็มีสุคติ แล้วก็ไม่เกิน7 ชาติท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แต่บิดานี่สิเศร้าโศกเสียใจมากเลย นะลูกมาตายเพราะฝีมือเรา ปลงไม่ตกพระพุทธเจ้ามาเทศมาสอนให้พิจารณาให้รู้จักความจริงไม่แน่นอนอย่างนี้ ในที่สุดท่านก็สำเร็จเป็นพระอนาคามี ในความทุกข์ความยากลำบาก แต่เมื่อพลิกสถานการณ์ได้ก็เกิดปัญญา ขึ้นมาได้ เหมือนกัน เพราะความเสื่อมสิ้นไปของสังขาร มันเป็นอย่างนี้ ทั้งจะเสียอะไรไปก็ไม่ให้เสียทั้งจิตใจ ต้องรักษาจิตใจเอาไว้ก่อน นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างพวกเราเนี่ยมาฝึกนี่ก็เราสร้างอริยทรัพย์ภายใน สร้างทานศีลภาวนา เป็นทรัพย์ภายใน เรียนรู้ ให้เกิดปัญญาขึ้นมาโดยการพิจารณา กายนี้เป็นก้อนธาตุนะก้อนดินกองน้ำกองไฟกองลม ประชุมกันก็มาเป็นร่างกายนี่มันแตกสลายลงไป ดินก็ไปตามดินน้ำก็ไปตามน้ำไฟไปตามไฟ ลมก็ไปตามลมไป ก็ไม่มีตัวเรา อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เอาฟันออกมากองไว้ เอากระดูกมากองไว้ตับไตไส้ปอดกองไว้ เป็นกองดินไว้ น้ำเลือดน้ำเหลืองมากองไว้ น้ำกองน้ำกองไฟลมก็พิจารณาอยู่อย่างเงี้ยนะแยกธาตุแยกขันธ์อยู่อย่างเงี้ย จิตก็เริ่มสงบขึ้นเป็นสมาธิ อ้าวสมาธิเกิดขึ้นมาแล้ว จิตรวมนิ่งขึ้นมาแล้ว มารวมนิ่งขึ้นมาเกิดความรู้อีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่มีเรานะเนี่ยตรงนี้แหละทำลาย ความเป็นตัวตนนะอาตมาเราจะพูดประสบการณ์ของอาตมานะเอาพิจารณา อสุภกรรมฐานก็เกิดปิติเกิดความสลดสังเวชใจอิ่มใจ นะสังขารนี่มันไม่ สวยไม่งามเลยใจเราสึกมันงามมากเลยผ่องใส จิตกายเบาจิตเบาทั้งวันทั้งคืนน่ะ พอมาพิจารณาร่างกายนี่เป็นก้อนธาตุ จิตก็รวมแน่นเข้ามาเป็นสมาธิ แน่นเข้ามาก็เห็นละจิตสงบสมาธิพิจารณาได้อย่างดี ต่อมาเริ่มพิจารณาละ เริ่มพิจารณา ในร่างกายเนี่ย มันเป็น ธาตุดินละลายไป ทำอย่างนี้บ่อยๆเข้าจิตก็สงบเป็นสมาธิเป็นหนึ่งถอยออกมากับพิจารณา ทำอย่างนี้อยู่หลายเดือนเนี่ยนะประมาณ6 เดือนนะ เราเห็นครั้งหนึ่งจิตมันก็โล่งมันโปร่งมันเบา เหมือนกับเราจะเห็นนิพพานนั่นแหละ โคตรภูจิตโคตรภูญาณเกิด เอ๊ะเมื่อก่อนสงสัย ทำไมนะเราเห็นแล้วนี่ ว่าเป็นอย่างนี้กลายเป็นความว่างนี้ทำไมมันไม่ไปเลยอ่ะ เมื่อก่อนเราก็สงสัยว่าผู้ที่เข้าสู่โคตรภูญาณ ก็รู้แล้วว่าฝั่งโน้นก็คือนิพพานทำไมจิตไม่ไปได้เลยเพราะว่ายังมีบารมียังไม่เต็ม มันยังยึดติดอีกหลายส่วนอยู่ จิตมันก็ถอยกลับเข้ามา ยึดในร่างกายนี้อีกก็ทำสมาธิอีกพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์เป็นกองดินน้ำไฟลมอีกเอาเห็นกายนี้ไม่ใช่เราอีกเพราะดินมันละลายไป มันว่างไปเนี่ยเมื่อมีสมาธิเรากำหนดเป็นนิมิต เห็นมันทำให้มันละลายไปได้ นี่เป็นการสร้างก่อน สร้างนิมิตขึ้นมานะครับมันจะละลายไป ต่อหน้าต่อตาในจิตเราก่อนละอุปทานได้ มันก็ว่างขึ้นมาเหมือนกับเราจะ ได้เห็นธรรมแบบเข้มข้นเลย นะ คราวนี้ เมื่อเราทำไปบ่อยๆเข้าอย่างเงี้ย วันหนึ่ง จิตมันนิ่งสงบ เพียงแต่ว่า ผมเราหล่นลงมา หนังที่ในที่ปากหล่นลงมาแล้วอยู่ในอากาศยังไม่ตกทั้งดินเลย เราก็รู้ขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่เราเนี่ยรู้แค่นี้เอง ไม่ใช่เรามันก็เห็นธรรมะขั้นที่จิตใจลึกซึ้งได้การเกิดก็จะเป็นชาติเดียวแล้วเนี่ยมันก็เห็นแบบนั้นนะ อย่างนี้ได้เพราะอะไรเพราะเราบ่มบารมีมาก่อน ที่เราบ่มบารมีการฟังการปฏิบัติกันทุกวันนี้ บ่มบารมีมาเพราะฉะนั้นโสดาบันก็เดินทางนี้นะ เรามีทานมีศรัทธาสวดมนต์ทำวัดปฏิบัติภาวนาไว้ นะมีทานและมีศีลนะมุ่งพยายามเจริญสติ อยู่เสมอ ความสงสัยมันก็มีก็พยายามละหลวงพ่อชาก็สอนว่าจิตที่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนั้นแหละ มันก็เป็นทางที่เห็นธรรมเราก็ศรัทธาเราก็เชื่อมั่นดิ เดินจงกรมไปเป็นร่องเลยนะเดินจงกรมเนี่ย เดินไปทุกวันทุกวันจิตมันนิ่งสงบมันเหมือนกับว่าเราอยากจะรู้หนทางจะปฏิบัติ ไปสู่นิพพานน่ะหลวงพ่อชาท่านก็เทศถูกใจเลย ไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนั้นแหละจับเอาไว้เลย เราก็มาดูจิตเราจิตเรายินดีแสดงว่ายึดมั่นถือมั่นเกิดแล้ว จิตยินร้ายก็ยึดมั่นถือมั่นก็เกิดแล้วเป็นกามมาสุขาธิการนิโยโกอัตตกิลมถานุโยโก เรารู้จักก็พิจารณาตรงนี้สิปล่อยวางมาจิตก็อยู่ตรงกลางเพราะนั้นการที่มีเมตตาเห็นไหมจิตมีโทสะเอาไว้แก้กัน มันเกิดความยินดีมากๆขึ้นเราก็ต้องใช้กายคตาสติพิจารณาแก้ไข อสุภกรรมฐานแก้ไขให้ใจนั้นไม่ไปยึดในความสวยความงามพอใจในสิ่งทั้งหลาย จะเป็นวัตถุสิ่งของที่มันสวยมันงามในโลกนี้ธรรมชาติก็ตามเราก็มองว่ามันก็ไม่แน่ไม่เที่ยงเนาะ จะไปยึดอะไรเลยมันไม่แน่ไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ มันจะมาไปอยู่ประเทศออสเตรเลียหมู่บ้านหนึ่ง ไปอยู่ในหุบเขามันก็สวยงามดีเนาะ สวยงามดีอะไรเนี่ย อ๋อพออีกไม่กี่ปีมาไฟเข้าไปไหม้หมดเลยทั้งหมู่บ้านนั้นอ่ะ โอ้มันไม่แน่จริงๆเลยนะเนี่ย ไม่เที่ยงจริงๆนะมันเกิดขึ้นได้อะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยว่ามันมีความมั่นคงมันมีความแข็งแรงเราก็พิจารณาเถอะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่แน่ไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ ในโลกนี้ไม่มีอะไรมั่นคงหรอกเพราะชีวิตเราก็ยังไม่แน่เลยมันก็จะต้องตายตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ กุมารีน้อยนั่นเห็นไหมพระโสดาบันก็เสียชีวิตในวันนั้น บิดาเศร้าโศกแต่ว่าได้รับความเมตตาพระเจ้าก็เป็นพระอนาคามีพวกเราล่ะในยุคนี้ต้องอาศัยพระธรรมแล้ว คำสอนของพระเจ้าว่าเป็นที่พึ่งแล้วนะ คนใดเห็นธรรมคนให้เราตถาคตก็ต้องมามันมีสติมันฝึกมันอบรมจิตใจ ของเราพิจารณาอยู่เสมอเสมอใจสบายนี่เรียกว่าเราชำนาญในการพิจารณาสู่ความสงบ แต่บางคนไม่ชอบคิดอะไรเลยดูลมหายใจพุทโธอย่างเดียวพอแล้วจิตสงบได้อันนั้นก็เรียกว่าทำสมาธิ ซะก่อนแล้วก็เกิดปัญญาทีหลัง ทั้งสองจริตนิสัยนี้เป็นไปเพื่อการรู้ธรรมเห็นธรรมนั้น แต่ในเบื้องต้นก็อาจจะมีการถกเถียงกันว่าคนพิจารณาในสมาธิน้อย เราในสมาธิดีกว่า คนที่พิจารณาก็บอกเราพิจารณาแล้วปลอดโปร่งมีปัญญากว่า ปัญญานำหน้าสมาธิตามหลัง บางคนจะต้องสมาธิก่อนแล้วปัญญามาทีหลังทั้งสองอย่างนี้มารวมกันตรงมรรคสมังคีศีลสมาธิปัญญารวมกันไม่ต้องมาเถียงกันแล้ว ยังต่างคนต่างปฏิบัติไปไม่ต้องเถียงกันแต่การที่จะมาศึกษากันมาคุณปฏิบัติยังไงเราปฏิบัติอย่างนั้นก็เพื่อจะมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาการปฏิบัติของเราให้มันดีขึ้นตนเองนั่นเราก็พยายามทำ พยายามเพียรพยายามปฏิบัติอย่างนี้ทุกวันทุกวัน นะไม่ขาดแล้ว ทำไปเพราะว่า เราเกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนาจิตใจ เราไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อจะมาหลงในโลกนี้ถ้าคนไม่มีปัญญาเกิดเมื่อกินเกิดเมื่อประกอบยินดีในพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสผลิภัณฑ์ธรรมลงและเพื่อกาม เพื่อเกียรติยศทั้งหลายอันนั้นอย่างหนึ่งแต่ผู้มีปัญญาถึงจะมีอะไรมากมายมีทรัพย์มากมียศมากก็แต่เอามาสร้างบารมีเอามาสร้างประโยชน์เอาไว้แก่คนในโลกนี้นี่เป็นบารมีใช่ไหมคนมีเงินเยอะก็บริจาคทาน ช่วยเหลือ มียศมีอำนาจตำแหน่งก็เอายศอำนาจตำแหน่งนั้นเอามาสร้างความดี มีเมตตากรุณาช่วยเหลือคนทุกข์ยากลำบากแบ่งปันกันไปนี่ โลกเราก็จะอยู่กันได้ด้วยความแบ่งปันด้วยความ เสียสละอันนี้เรียกว่าเกิดมาเราไม่ได้หลงโลก คนหลงโลกก็คือหลงในอารมณ์ในโลกนี้เท่านั้นแหละนะซึ่งเราก็ต้องพิจารณาและปฏิบัติให้จิตมาสงบปิติ หล่อเลี้ยงจิตใจก็จะมีกำลังขึ้นมาที่ว่าปิติสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์นี่แหละนะสติปัญญาเนี่ย จิตใจอุเบกขามันรวมกันอยู่แล้วล่ะ ที่เราเรียกว่าโพธิปัจจยธรรมนั่นแหละทั้งหมดนะ37ประการนะรวมกันมาแล้ว เราปฏิบัติไปเถอะไม่ต้องไปแยกไม่ต้องเอาเรื่องปริยัติล่ะเอาสติดูจิตรู้จิต พิจารณาแล้วก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ตรงนี้ มันเป็นหลักในการปฏิบัติให้เราดูว่าจิตเรายึดถืออะไรติดอะไรพิจารณา จนจิตเราสงบมีกำลังมีปัญญาขึ้นมาแล้วแหละเราจะเอาชนะความหลงของเราได้จะเกิดความรู้ขึ้นเกิดปัญญาเกิดรู้ธรรมเห็นธรรม แล้วต่อจากนั้นไปเราจะเห็นละเอียดขึ้นไปอีกนะเห็นร่างกายนี่มันเป็นอณูที่มัน วิ่งกันด้วยนิวตันโปรตอนนิวตรอนเราจะเห็นเป็นกระแสไฟกระแสน้ำมันละลายไปก็เห็นชัดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละเห็นความไม่มีตัวมันเราของเรานั่นแหละเห็นเป็นฟันมันลอยไปก็ได้เห็นไหมคนตายเราไปเผาฟันมันก็ลอยไปธาตุมันหมดไปแล้วมันก็ละลายไปถ้าเรานั่งพิจารณาเอาเหมือนกับไฟมันเผาร่างกายนี่นะ เผาไปเผาไปมันก็ละลายไปแล้วไม่มีตัวตนเราไม่มีทั้งโลกนี้ไม่มีใครเลยเห็นไหมแต่ตัวจิตมันไม่ตายเลย จิตนี่มันก็เกิดดับเกิดดับอยู่เนี่ย มันก็ มีการเกิดดับไปเกิดต่อไปอีกไปตามเหตุตามปัจจัยอีกเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจะสิ้นสุดตอนไหน มันลำบากตรงเนี้ยเดี๋ยวเกิดดีก็ดีเกิดไม่ต่ำกว่ามนุษย์ไปสัตว์เดรัจฉานนรกภูมิก็ลำบากเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจปฏิบัติ นะทำเพียรพยายามวันนี้ก็เป็นวันที่8แล้วนะก็ขอให้ตั้งใจขอให้ทุกท่านตั้งในสมาธิปัญญามีศีลเป็นพื้นฐานมีปัญญารู้เห็นธรรมทุกท่านทุกท่านเจริญพร
ยังดมคตายาสาธุการังดาดามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ